รักที่มันดีๆรักนั้นมันต้องแบบไหน ลองรักกันสักทีแล้วเราคงจะรู้ได้ ลองดูไหมว่าจังหวะความรักของเธอกับฉัน จะตรงกันจะคู่กันและเราจะเข้าจังหวะความรักได้ดีแค่ไหนจะเป็นไงจะอย่างไรก็คงรักกันดูสักที
เรื่องสนุกๆเกิดขึ้นเพราะคนเหล่านี้ครับ ในโฟกราฟิกดีไซเนอร์ฝัน แต่เรียกช่างเพ้อฝันจะเหมาะกว่า เพราะทำงานที่ไหนเขาก็เชิญออกตลอด และนี่คือโซเป็นลูกอาเซียใหญ่ แต่ดันอยากเป็นนักร้องชื่อดัง ส่วนนี่คือหยองนักดนตรีวงเคยดังไฮไฟที่ถูกนักร้องนำแยกวงไป เพื่อนรักสามคนนี้ชอบดนตรี เลยตัดสินใจตั้งค่ายเพลงร่วมกันที่ชั้นสองของบ้านโฟกซึ่งมีสองสาวอาศัยอยู่สาวแรกพี่แจ๊ดพี่สาวจอมยุ่งของโฟกมีหน้าที่ดูแลร้านกาแฟ น้องป๊อปน้องสาวคนสุดท้องของบ้านที่ทั้งแสบทั้งซ่า เพียงออทำงานเป็นพยาบาล ซึ่งเป็นอาชีพเดียวที่โฟกทั้งเกลียดทั้งกลัวเข้ากระดูกดำและเรื่องก็มาถึงตอนที่เพื่อนสามคนนอนปรับทุกข์กัน อยากกลับไปทำเรื่องสนุกแบบที่ฝันไว้ในวัยในที่สุดก็ตัดสินใจเปิดค่ายเพลง
ค่ายเพลงพวกเรา ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ค่ายเพลงเล็กๆแต่ก็จะยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะไปไหนเหนือใต้ออกตกทุกคนจะได้ยินแต่เพลงพวกเรา เพราะว่าค่ายเพลงของเราเนี่ยนะจะคัดแต่คนที่มีความสามารถและ หน้าตาดี
อ้าวแล้วถ้าตาไม่ดีแล้วมีความสามารถอ่ะ
หย่องไม่เป็นไร คือเดี๋ยวนี้นะเว้ยวงเดียวอ่ะถ้ามีคนหน้าตาดีคนเดียวเนี่ยนะ ดังแล้ว
ดังดังแล้วก็แยกวงแล้วก็ทิ้งให้คนเหลือขโมยเพลงไปด้วย
เว้ยถ้าฉันดังนะฉันไม่ทิ้งแกหรอกไอ้หย่องไม่ห่วงเออ
ถ้าอยู่เดือแก
เฮ้ย แกพูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้ไอ้หยอง ฉันเนี่ยขอแค่แกแต่งเพลงดีๆเพราะๆก็พอแล้วส่วนเรื่องไม่ต้องสนใจอย่างพวกเรื่องเงินลงทุนเรื่องต่างเนี่ยไอ้ทรงจัดการคนเดียวหมดเลย
ใช่เฮ้ย พูดยังไงวะฉันต้องออกให้แกคนเดียว
เอ้ยผม อะไรวะ
ทำไม
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะ คือฉันไอ้หยองเนี่ยได้คุยกันแล้วว่าจะให้แกเนี่ยเป็นศิลปินเบอร์หนึ่งของค่ายเลยนะ ในงานนี้นะถ้าเกิดไม่ลงทุนไม่ได้แล้วอาจจะได้เป็นถึง ซุปเปอร์สตาร์เลย ซุปเปอร์สตาร์เหรอเป็นซุปเปอร์สตาร์สบายๆนะ หญิงตึงเว้ย หญิงตึงด้วย
ใจเย็นใจเย็น ได้ทุกคนได้ทุกคนนะนะนะ ใช่นะคะ ค่ะ ได้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวแยกกันเดี๋ยวพี่สองเซน เฮ้ย ไอ้โฟ เอากี่บาทเขาบอกมาเลยเท่าไหร่เท่าไหร่
อืม ยอด
นี่มาอะไรเนี่ยทำตายางซีหลอกตัดติ๊กเกอร์นามบัตร แล้วเครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องปิ้งขนมปังมั้ง
โอ้ขอสองแผ่น
เครื่องซีร็อกอย่าง
โอ้
ก็ลูกค้ามาก็ถามเดี๋ยวจะให้ซีร็อกซ์อ่ะพี่ก็เลยซื้อเครื่องซีร็อกซ์เนี่ยนะให้เป็นของขวัญวันเปิดร้านของโฟกไง
อืมใช่สิดูสิพอซื้อปุ๊บนะงานเข้าเพียบเลยนี่นี่
โอเคเข้าที่ผมลงมาเนี่ยกำลังจะบอกว่า ไม่ทำร้าน graphic design แล้วจะเปิดค่ายเพลงแทน
เปิดค่ายเพลงเมื่อวานแกบอกว่าแกอยากจะเปิดร้าน graphic design แล้ววันนี้แกก็บอกว่าแกจะเปิดค่ายเพลงแล้วพรุ่งนี้แกจะเปิดค่ายอะไรอีกฮะ
เปิดเครื่องก่อนดีกว่าจ้ะ พี่ป๊อกพี่จ๋าเขาอุตส่าห์ซื้อเครื่องนี้มาให้แล้วจะไม่ทำจริงๆเหรอ
ก็ช่วยไม่ได้ คิดเองเออเองตลอดไอ้โฟกทำอย่างง้นไอ้โฟกทำอย่างนี้ผมมีสิทธิ์ในชีวิตตัวเองบ้างไหมฮะ
มี ต่อไปนี้แกอยากจะทำบ้านทำอะไรของแกก็ไปทำไปเลยนะไม่ต้องมาให้ฉันเห็น
ก็ได้ถ้าไม่อยากเห็นก็ไม่ต้องขึ้นไปชั้นสองกันละกัน
หมายความว่าอะไร
ก็เพราะว่าชั้นสองจะเปิดค่ายเพลงไง
โอ้ยใครเขาจะยอมให้ใช้ที่ฟรีๆกันเงี้ยต้องคิดเงิน
อย่ามางกน่าจะไม่คิดเลย
เค้ก ไปละห้าหมื่นบาทขาดตัว
ห้าหมื่นบาท
อืม
<laughs> ก็ได้ ได้เลย
สองไม่ตังค์เหรอห้าหมื่น
ห้าหมื่นจะบ้าหรือไง พยาบาล นี่คุณมา แปะอะไรหน้าร้านคนอื่นเขาเนี่ย ใครพบมือถือเครื่องนี้เอามาคืนที่ร้านพี่แจ๊ดด้วยนะขอบคุณค่ะ
เมื่อก่อนนะมือถือฉันหายไปนะสิ ฉันว่าคนที่เก็บได้ก็คงเป็นคนแถวๆนี้แหละ ไม่รู้ไหร่จะได้คืนแล้วอีกอย่างที่บ้านนะไม่รู้จะโทรมาหรือเปล่า
แล้วแขนเป็นอะไรมีผื่นแดงเต็มไปหมดเลย
ก็เมื่อวันก่อนนะไปโทรหาแม่ที่ตู้สาธารณะมาสิ ไม่รู้ในตู้นั้นเนี่ยนะเลี้ยงยุงไว้หรือไง ยุงถึงได้เยอะขนาดเนี้ย
เหรอ ความจริงแล้วเนี่ยโทรศัพท์ของคุณ
เออฉันดีใจด้วยนะ
มีใจอะไรเจอแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ก็นายอุตส่าห์ถอยเครื่องออกมา แสดงว่านายเลิกดูถูกงานแล้วใช่ไหมล่ะ อันที่จริงนะฉันก็ว่างานดีทรงดีไซน์อะไรของนายลุงหรอก ฉันว่านะนายสู้ไปตัดสติ๊กเกอร์เข้าเล่มทำนำบัตรแบบนี้ดีกว่า ฉันว่านะเหมาะกับหน้านายตั้งเยอะแน่ เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
เฮ้ย ใครไม่รู้ไม่เชื่อเว้ย ไม่แต่จะบ้องเตือนเนี่ย ทำไมยังไม่มารับค่าขนมอีกละจ๊ะป๋าถามถึง ค่าขนมถามถึง มีเสียเลี้ยงเหรออย่าบ้องตื้นเนี่ย ไอ้ไม่เป็นเด็กเสียเหรอ
ฉันไปเช็คมาแล้วนะเว้ยเงินในบัญชีหมดยี่สิบล้านบาท
ยี่สิบล้านไอ้ส่งเราก็ตัดขึ้นไปเลย
แต่ฉันเบิกได้สามหมื่นบาท
สามหมื่น ค่าเช่าห้องไม่พอเลย ค่าเช่าอะไรวะอ๋อเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮ้ยสงน้อยไปไหมวะ
มันจะมากกว่านี้ก็ได้นะเว้ยแต่ว่าต้องให้เตี่ยเซ็นเองอะ แต่ถ้าเตี่ยฉันรู้นะว่าเอาเงินมาเปิดค่ายเพลงอะ ฉันโดนต่อแน่ๆนะเว้ย
แต่ว่านี่มันค่ายเพลงนะเว้ยเงินแค่สามเนี่ยได้คอมแค่เครื่องเดียวเองในน้อยที่มีสามสี่แสนนะเว้ย
สงฉันว่านะแกให้เตี่ยแกตอนไปเถอะเพราะปกติไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว
เดี๋ยวฉันจะใช้กับแกก่อนเลยเนี่ย เฮ้ยสามหมื่นบาทมันต้องได้บ้างสิวะกองสักชุด กีตาร์สักตัว กูเจิงด้วยนะเอากูเจิงตัวนึง เสียงเสียงเห็นไหมเสียงมาแล้วเสียงเสียงเสียง
เสียงโทรศัพท์
เสียงมาแล้ว
รับโทรศัพท์
เออรู้แล้วนะ ฮัลโหลเตี้ยซื้อกูเจิงมาเลยตัวหนึ่ง ล้อเล่น <laughs> บ้านไม่มีอะไรเตี้ยเออฮะตอนรู้เหรอ ล้อเล่น <laughs> เออรู้แล้วเตี้ยเดี๋ยวรีบไปนะ เออแค่นี้นะเออเออเออรู้แล้วรู้แล้ว เล่นอยู่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องรีบไปงานศพอากงนะเว้ย
เฮ้ยศพ ไปงานศพอากงเหรอ ฉันรู้แล้วว่าเราจะหาเงินจากไหนสง
เดี๋ยวขึ้นไปพัก ได้นะเดี๋ยวอัวดูแลเอง นะ กินข้าวกินน้ำหน่อยเจ็บจุนะ อ๋อเชิญครับสวัสดีครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเชิญครับ เฮียสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับเฮียครับเชิญครับเฮีย
ทำอะไรอ่ะ
เสีย จะตะโกนทำไมวะเดี๋ยวคนอื่นก็รู้หมด
ทำอะไรอ่ะอัวเห็นนะ
ทำอะไรไม่ได้ทำซะหน่อย
เตีย
จะตะโกนหาเตี่ยไอ้เสีย
ก็ตะโกนหาเตียไงเตีย
เอาเอาเอาเงินหนมอะ
สิบบาท เตีย เตีย
โอ้ยมันต้องอย่างนี้สิวะไอ้ซง
กงอ้วอ้วขอโทษนะว่าลือว่าลือต้องโกรธอ้วถึงยังไงนะจะไปบอกอาเตี่ยอ้วนะไม่อย่างนั้นนะตะกูเลือกกุดที่อ้วแน่ๆนะ
เฮ้ยฉันว่าอย่าเสียเวลาเลยเรารีบซื้อข้าวของมาทำค่ายกันดีกว่า
ดีนะงั้นพวกเราลุยไป เฮ้ยส่งมาถึงขั้นนี้แล้วไม่ต้องห่วงแล้ว เฮ้ย
ได้แล้วค่ะของใครเนี่ยกับคาปูชิโน่ปั่นของหรือเปล่า
พี่ค่ะ
คาปูชิโน่
อะไรนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะนี่น้องเช็ดเช็ดเช็ด
กาแฟผมนะครับ
เดี๋ยวพี่ซีหลอกให้ก่อนอันไหนคะซีหลอกอันไหนคะ เอากี่หน้ากี่หน้าเอาหน้าไหนบ้างแล้วหน้าละกี่แผ่น
กาแฟนี้ครับกาแฟนี้ไม่ได้เลยครับ
โอ๊ยน้องน้องรอได้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเอาอะไรนะคะ
พี่กาแฟครับกาแฟยังไม่ได้เลยครับ
เมื่อกี้ไม่ได้เหรออ้าวแล้วเมื่อกี้พี่เสิร์ฟโต๊ะใครอะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
กาแฟ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะทีละคน
กาแฟนี้ครับคาปูชิโน่ปั่นแต่เช้ายังไม่ได้
เลยทีละคน
ขอต้อนรับสู่ริทึมคอร์ด <laughs> เอา ไอหยอกไอโฟกมันหนีไปไหนหมดวะเนี่ย มันไปนอนไหนวะ กง
ไอ้ซ่อง แลนเลยนะคุณ เลิกขโมยเงินอ้วเหรอ
กูขอโทษนะกูขอโทษเว้ยตั้งใจ
เลิกกับเจอแบบนี้
ลาดคุณเอลาเดระคุณลืมประจำในวันชุนลาดคุณเอลาเดระคุณ ทำบุญลาเดระคุณเอลาเดระคุณเอาเงินไปหมุนลาเดระคุณเอลาเดระคุณ บุกการีคนไหนก็เสียมสอนเองลือทำตัวเซ็งเคร่งอย่างนี้ อลัมก็อลัมว่าจะดีกับบ้านเราดีทุกคนเราเป็นคนดียกแต่ลือลือลือดีก็ไม่ไอ้นาที ลาเดระคุณเอลาเดระคุณลืมมาทำในอ้วนชุนลาเดระคุณเอลาเดระคุณ ลาเดระคุณเอลาเดระคุณเอาเงินไปหมุนลาเดระคุณเอลาเดระคุณ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยตกไปว่าโกงแล้ว
พี่โป๊กพี่โป๊กพี่แจ๊ดเป็นลม
เฮ้ย
จริงจริง
ช้อนสองใส่นมสองไม่ใส่นมสี่ข้าวเล่มกระดูกงูใส่นมด้วยค่ะค่ะค่ะ
ขนาดนอนยังบ่นเป็นงานแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะทางเข้าเล่มปักสติกเกอร์ชงกาแฟพี่แจ๊ดอะเขาทำคนเดียวทุกอย่างเลย
ได้เลยค่ะลุง เห็นงานเป็นลมเห็นนมสไตล์
เห็นงานเป็นลมสู้ตาย แล้วมันเกี่ยวกับงานยังไงอะ
อ๋อคือว่าสามล้อเขามาจ้างตัดเป็นสติกเกอร์ค่ะ
นี่คุณทำไมปล่อยให้พี่สาวคุณทำงานหนักอย่างนี้คนเดียวเนี่ย เป็นน้องชายภาษาอะไรแย่จริงๆเลย
คุณมาเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะขึ้นมาบ้านคนอื่นเขาได้ยังไง
พี่ป๊อกนี่เขาช่วยมาดูแลพี่แจ๊ดนะ
ได้แล้วค่ะ
ฉันนอนก่อนดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ลูกค้าข้างเราเต็มเลยเร็ว
พี่แจ๊คพี่แจ๊คเอางี้ดีกว่าครับพี่แจ๊คเดี๋ยวเรื่องล่างผมจัดการดีกว่าส่วนคุณเนี่ยไอ้เรื่องพยาบาลไม่ถนัดหรอกน่าจะถนัดอย่างอื่นมากกว่า
นี่แล้วฉันถนัดเรื่องอะไรฮะ
ก็ทำอะไรไว้ล่ะก็ถึงให้ค่าผมอ่ะ
ค่าขนมอะไร
เฮ้ยเสีย
เด็กเสียอะไร
เฮ้ย น้องหูมันจะนอน พี่ป๊อกข้างล่างไม่มีคนอยู่ลูกค้าเขาวุ่นวายกันใหญ่เลยอ่ะมาดูเราดิ เขาวุ่นวายใหญ่เลย ได้แล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ
กาแฟยังไม่ได้เลย
คุณ
ครับ
เร็วนะเก็บโต๊ะก่อนนะ
กาแฟครับได้เลยนะครับ คาปูชิโน่ปั่นยังไม่ได้เลยครับ กาแฟครับ
เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็น
เงียบ นายป๊อก เขาเล่นผมม้าแต่อย่าผมหยิกเดียวที่ผมสั้น
ครับผม
น้องป๊อก ลาเต้เสื้อฟ้าธรรมดาเสื้อขาวมอคค่าเสื้อดำค่ะ ทุกคนรอสักครู่นะคะใจเย็นทุกคนได้หมดค่ะ
สตาร์ทได้เมื่อกี้หมายถึงว่าไอ้ ไอ้หน้าพอหน้าสีปุ๊บแล้วก็อีกหน้าหน้าสี นี่
ลาเดรกุลเอลาเดรกุลลืมประจำในอ้วนต้องชุนลาเดรกุลเอลาเดรกุล นักทำบุญลาเดรกุลเอลาเดรกุลรู้ว่าอย่าเอาเงินไปหมุนลาเดรกุลเอลาเดรกุลนั่นนะมันเงินของฉัน บุปการีคนไหนเทียมก็สอนเองหรือทำตัวเซ็งเคร่งอย่างนี้ อลัมกงอลัมมาจะเก่งกับบ้าละทุกคนลงเป็นคนดียกเว้นลือลือลือขี้บ่อยไอ้อาตี ลาเดรกุลเอลาเดรกุลลืมประจำในอ้วนต้องชุนลาเดรกุลเอลาเดรกุล นักทำบุญลาเดรกุลเอลาเดรกุลรู้ว่าอย่าเอาเงินไปหมุนลาเดรกุลเอลาเดรกุลนั่นนะมันเงินของฉัน ไอ้นาตี ลาเดรกุลเอลาเดรกุล ลาเดรกุลเอลาเดรกุล ลาเดรกุลเอลาเดรกุลที่เอาไปแต่ใครได้